มาครับพี่น้องวันนี้ สิต้มปลานิลป่นครับผม ได้ปลานิลมาแล้วเนาะครับเนาะตัวหนึ่งเนาะ นี่ครับคั่วเรียบร้อยแล้วครับผมเจียวลงต้มในน้ำร้อนแล้วครับ ครับได้เลยครับพี่น้อง ไปสิต้มปลาครับผม สิต้มปลา ต้มปลานิลป่นครับผมมื้อแลง ผักก็เก็บมาเรียบร้อยแล้วครับผมอันนี้ก็เอาปลาลงต้มเนาะครับเนาะก็ผมก็สิมี แค่กระเทียมกับตะไคร้เนาะครับเพราะว่าหัวหอมบ่มีครับผมบ่ได้ซื้อหอมมา ก็สิได้แค่นี้ครับผม ต้มกันแซ่บๆครับมื้อแลงครับ ระหว่างที่ทำการต้มเนาะครับเนาะก็สิใส่น้ำปลาแดกแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ต้องต้มใส่น้ำปลาแดกพี่น้อง เนาะครับต้มใส่น้ำปลาแดกจักหน่อยนะครับ เมื่อสุกแล้วค่อยเอาเนื้อมาแกะครับเนื้อมาแกะตำกับพริกครับง่ายๆครับผม ตำพริกก็บ่ยากครับผมเฮ็ดป่นปลานี่เฮ็ดง่ายที่สุดแล้วครับผม เดี๋ยวก่อนรอปลาสุกนะครับไปกินหากินกล้วยไปก่อนครับพี่น้องหิวข้าวครับ หากินกล้วยไปก่อน กล้วยน้อยครับผมไปหาเก็บนี่แหละน้ำปลานี่แหละครับ นะครับ ได้กล้วยกินกล้วยก่อนครับ พี่น้องนี่ครับกล้วยน้อย กินรอครับหิวข้าว
อะไรก็พี่ นิ้ววะ
หวานพี่น้องหวาน หวานดีครับ กินรอบมันแล้วครับรอบปลา นี่ครับมันต้องฟดเลยครับผม บัวบัวเลยครับ เดี๋ยวรอครับพี่น้องเนื้อปลาสุกครับเดี๋ยวรอตัก ปนเลยครับ ครับระหว่างรอที่ น้ำเดือดเนาะครับเนาะ น้ำเดือดปลาเปื่อยนะครับเนาะใส่พริกไปก่อน ครับพี่น้อง พริกนี่ก็ ที่จริงอยากใส่บักพริกแห้งครับแต่ว่าพริกแห้งบ่มีพี่น้อง เลยใส่บักพริกดิบนี่นะ ครับเนาะโมโหหลายบ่ มีตัวได้ใส่เบิดครับ เอาแบบเผ็ดตายบ่เอาเรื่องพี่น้อง นี่ทิ่มไปโลด มีตัวได้ใส่เบิดบักพริก นี่ใส่ไปเลยพี่น้อง ผมที่ตำบักพริกไว้ก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวตะไคร้มัน ได้ทีแล้วครับไอ้ กระเทียมครับได้ที่แล้ว ผมจะเอาลงมาตำใส่กันนี่ครับ ตอนนี้ตำบักพริกไว้ก่อนพี่น้อง ตำบักพริกนี่ก็ระวังเด้อครับเด้อ โป่งเข้าตาพี่น้องเผ็ดแสบพุ่นเด้ ตอนน้อยๆโอ้ผมย้านเนี่ยพริกเด่นเข้าตา อ๋อเรียบร้อยพี่น้อง พอหยาบๆครับผม นี่ครับซ้ำนี้ครับผม พอหยาบๆพี่น้อง ครับตอนนี้เนื้อปลาก็กำลังได้ที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับ กำลังที่เปื่อยที่แล้วครับเดี๋ยวผมให้มันเปื่อยในจักหน่อยครับ จังที่เข้าทาครับผม มันเปื่อยจักหน่อยรออีกแป๊บนึงครับ ระหว่างที่รอพี่น้องเอ้ยเฮาก็มาเตรียมผักครับที่นี่ ผักที่เฮาได้กิน ผักที่เฮาได้กินกับครับ นะครับมีผักอีเสียดครับที่ผมไปเก็บว่างแรงครับผม มีผักอีเสียดมีผักไอ ใบบักตูมเนาะครับบักตูมใบบักกอกอ่อนเนาะครับเนาะ แล้วก็ผักอันนี้ครับพวกผมเพิ่นเอิ้นผักหยังดอก นะครับนี่ครับ นี่แหละครับผักที่กินกับป่นมื้อแลงครับผม อันนี้ผู้ล่อหัวปลาเลยครับ อันนี้คนล่อหัวปลาครับ นี่คนล่อหัวปลาครับอยากกินแล้วครับ อยากกินข้าวแล้วครับนี่ครับ ข้าวเหนียวเฮาก็พร้อมแล้วพี่น้อง ข้าวเหนียวพร้อม เหลือป่นปลาดุกเหลือป่นปลานิลอย่างเดียวระหว่างเฮ็ดแนวกินพี่น้องเอ้ยทดสอบเตาไหม้พี่น้อง เฮ็ดเตาไหม้ครับ เตาซิ่งพี่น้อง ถังสี ใหญ่กับถังสีน้อย ประกบกันแล้วก็เป็นเตาครับ นี่ครับ เตาออร์แกนิกเตา original พี่น้อง ครับหลังจากที่ปลาสุกแล้วพี่น้องเปื่อยแล้วนี่ก็ตักออกครับ ตักออกมาเพื่อที่แกงเนื้อปลาครับ ที่เหลือเดี๋ยวผมจะตักเอานี่นะครับเนาะ กระเทียม ที่ผมต้มไว้นะครับผมจะเอาไปตำ นะครับเอาไปตำก่อนนี่ครับ มาครับต่อไปนะครับเนาะจะเป็นการแกะปลาใส่ แกะปลาใส่แล้วก็ตำเลยพี่น้อง ครับแกะปลาตรงระหว่างกลางนี่หน่อยพี่น้องเอ้ย
กลางกลาง
กลางรถป่ะ พี่น้องตำให้มันแหลกไปเลยกลางก็ได้ เก็บกลางออกก่อนพี่น้องมันกินยาก นะครับ ไหนมาเรามาแกะกลางแกะเนื้อออกครับ เพื่อที่ไปป่น น้ำต้มก็บ่ได้ทิ่มเด้พี่น้องน้ำปลาแดก เดี๋ยวผมจะเอามา เทใส่ ที่เป็นป่นครับ อะไรครับ ปลานิลตัวนี้ก็ประมาณ5 กิโลเนาะพี่น้องเนาะ
ไปเอามา
ต้องไป <laughs> 5 กิโลนี่ไปซื้อได้พี่น้อง นี่ครับ อันนี้เครื่องปรุงกับบ่มีอย่างหลายเนาะครับเนาะ คันว่ารสชาติบ่เข้มก็จะมีแค่น้ำปลาผงชูรสแค่นั้นล่ะพี่น้อง
ปลาร้า
มีครับปลาร้าก็อยู่ในน้ำต้มแล้วพี่น้อง ง่ายๆครับป่นปลานี่เป็นเอียงที่ง่ายที่สุดแล้วครับ อันนี้คนจองหัวปลาครับนี่อันนี้ตัวจองหัวปลาครับรอเด้อ รอนะ โอเคไหม อ่ะพี่น้อง ไก่แล้วครับ ปลาตัวนึงไก่ได้เต็มครกพอดีพี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้องผมก็สิใส่น้ำต้มได้ครับบัดนี้ อันนี้จะเป็น น้ำที่ต้มไว้นะครับเนาะ น้ำที่ผมต้มไว้ เราต้องที่ตักใส่จักหน่อย ครับ ตักใส่บ่หลายครับ พอประมาณครับผม พอได้เป็นป่นนะครับเพราะว่าถ้า ใส่น้ำหลายเกินไปก็ กินยากครับผม อ่ะเรียบร้อยครับพี่น้อง แต่เวลาตักเสิร์ฟครับ บ่ค่อยเผ็ดปานใดครับมื้อนี้ กับพริกไม่บ่หลายครับผม เรียบร้อยครับพี่น้อง ป่นปลานิลครับผมเอาปลานิลตัวใหญ่ครับมาป่น แซ่บๆครับมื้อนี้ กับผักที่ไปเก็บมาวางแรงแล้วครับผม
เบิดแล้วบ่ ไป ยังบัดนี้ยังทานแล้วบัดนี้
มาเรียบร้อยครับพี่น้องไปแซ่บต้องกันครับพี่น้อง มาพี่น้องมา ต้องกันครับผม มื้อนี้
ไปนี่ก็ได้หรือข้างพุ่น
พี่น้อง
โอ้ บักพริกดอกเดียว
รู้เรื่องได้บ่
สุดยอดสุดยอด
โอ้พริกนะ สุดยอดเลย ดอกเดียว
บ่งาม
เด็ดนะ
โหระพา มันถืกฝนเถอะ ใบเสียไปเลย
นี่เจ๊ก็ไปเก็บมา อันนี้เขาเอิ้นผักหยังก่อน
บักตูม
ผักหยัง
ตูมซาอุ
ตูม ตูมหยังก่อน
ตูมซาอุ
ตูมซาอุ กินกะลากับก้อย
เนี่ยบักใบบักกอกออกเนี่ย ว่าจะไปหา มื้อนี้บัดบ่มียอดอ่อน
ยังบ่เอาลงดินอยู่ ว่าสิ